สวัสดีค่ะ อ่า ค่ำนี้นะคะ เราจะพากิน กินอะไรเอ่ยนะคะ หอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะคะ หอมฟุ้งทั่วบ้านเลย ดอกวาสนานี่เองนะคะ ออกดอกทุกปีค่ะ ออกดอกทุกปี เป็นคนชอบนะคะ ชอบปลูกนะคะ ชอบต้นวาสนานะคะ แล้วก็ชอบช่อดอกของเขาด้วยนะคะ ชอบตรงที่เขาเวลาเขาบานนะคะ เวลาเขาออกช่อจะเป็นพวงระย้ายาวลงไปนะ เห็นไหมคะ เกือบถึงโคนต้นเลย แล้วก็จะออกดอกพร้อมกันให้ได้เชยชมนะคะ อันนี้คือความชอบนะคะ ส่วนตัวนะคะ เจ้าวาสนา เจ้าดอกวาสนานี้นะคะ ยังเวลาเขาออกดอกนี้นะคะ จะสื่อถึงความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ว่ากันว่านะคะ จะจริงหรือไม่จริงนั้นก็ แต่คิดว่าคงจริงนั่นแหละค่ะ เพราะว่า อ่า เขาเวลาเขาจะ เขาจะออกดอกออกช่อเนี่ยนาน นานมากนะคะ บางปีไม่ออกเลยนะคะ บางปีไม่ออกเลย แต่ที่บ้านนี้เห็นออกทุกปีนะคะ ออกทุกปีนะ อ่า อ่า ว่ากันว่านะคะ อ่า ถ้า อ่า วาสนาออกดอกนี้นะคะ จะส่ง จะส่งผลนะคะ ส่งผลให้คนในบ้านมีความสุขนะคะ ปราศจากทุกข์นะคะ ปราศจากทุกข์นะคะ แล้วก็คนในบ้านก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อันนี้คือความเชื่อนะคะ เห็นไหมคะ ดอกเขาสวยมากเลย เวลาเขาบานเต็มที่นะคะ จะเป็นสีขาวนวล เป็นสีขาวนวลนะคะ ชอบมากๆนะคะ ชอบกลิ่นเขานะคะ หอมอบอวลเลยนะคะ ตลบฟุ้งทั่วบ้านเลย แต่บางคนก็ไม่ชอบนะคะ บางคนได้กลิ่น ได้กลิ่นแล้วเวียนหัวนะคะ ปวดหัว แต่ส่วนตัวนี่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ชอบถึงปลูกนะคะ ชอบถึงปลูกนะคะ อ่า ต้นวาสนานะก็ถือว่าเป็นจัดอยู่เป็นไม้ ไม้ประดับประเภทสวยงามนะคะ สวยงามชอบใบเขานะคะ ใบเขาเห็นไหมคะ จะมีหลายพันธุ์นะคะ พันธุ์ที่เป็นพันธุ์ที่เป็นใบลายๆ ก็มีนะคะ ชอบช่อเขา หอมจังเลย หอมมากๆเลยค่ะ ค่ะ เห็นช่อเขาไหมคะ เห็นไหมคะ ออก ออกทุกต้นเลยค่ะ ออกดอกทุกต้นเลยนะ เขาจะชอบ อ่า ไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่นะคะ ชอบ อ่า แดดลำไรนะคะ ชอบแดดลำไร อ่า ก็อย่างนี้แหละค่ะ จะมีโชคมีลาภอะไรเนาะเข้ามานะคะ ว่ากันว่านะคะ อ่า ถือว่า อ่า เป็น เป็นไม้ เป็นไม้ที่สื่อถึงความเป็นสิริมงคลนะคะ ต่อครอบครัว ค่ะ ต่อครอบครัว อันนี้ถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูเป็นบาง อ่า อันนี้ปลูกทางด้านทิศตะวันออกของบ้านนะคะ เห็นไหมคะ บาน บานทุกยอดเลย ออกทุกต้นเลยค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลย ดูไม่จืดเลยค่ะ เป็นคนชอบนะคะ ชอบต้นวาสนาปลูกล้อมบ้านเลยค่ะ เวลาเขา เขาบานนี่จะส่งกลิ่นหอมอบอวลเลยค่ะ ช่วง อ่า พฤศจิกาธันวานะคะ เจ้าดอกวาสนาก็จะบาน นะคะ ช่วงมีนาเมษาก็จะเป็นดอก ดอกมันปลานะคะ ดอกมันปลาหรือว่าดอกกันเกานะคะ ที่บ้านนะคะ ปลูกไว้ ปลูกไว้สองต้นนะคะ ก็จะออกให้ ออกดอกให้ได้ เชยชมนะคะ แล้วก็ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นดอก ดอกโมกนะคะ ดอกโมก ดอกโมกก็จะบาน บานหน้าฝนนะคะ อันนี้ก็ อ่า เป็นคนชอบไม้ประเภทหอมๆนะคะ อืม เท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้พาชมดอกวาสนานะคะ อ่า ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดไลค์ กดติดตามนะคะ อ่า ช่อง YouTube ของเพ็ญศรีนินโสมนะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ อยากให้ติดตามทุกคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ